ที่มีอัตราป่วยสูงสุดคือภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคใต้ ตามลำดับ แม้ว่าในบางพื้นที่สภาพอากาศค่อนข้างหนาวเย็น แต่พบว่าสภาพอากาศในช่วงเวลาของแต่ละวันมีความแตกต่างกันมากพอสมควร ในช่วงเช้าสภาพอากาศค่อนข้างเย็น มีฝนบางเบา แต่ในขณะเดียวกันในช่วงกลางวันอุณหภูมิค่อนข้างร้อน ซึ่งส่งผลกระทบทำให้อุณหภูมิในร่างกายมีความแตกต่างกันไปด้วย ก่อให้เกิดโรคต่างๆได้ง่าย เช่น โรคไข้หวัดใหญ่ ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพตนเองและคนในครอบครัวมากขึ้น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ยึดหลักกินร้อน ช้อนฉัน สวมหน้ากาก ล้างมือ ไอจาม ปิดปาก หมั่นออกกำลังกาย และหากพบว่าตนเองหรือคนในบ้านมีอาการสงสัยว่าป่วย ให้รีบพบแพทย์ในสถานบริการใกล้บ้าน เพื่อทำการวินิจฉัยและรับการรักษาอย่างทันท่วงที เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบห้า มกราคม นายวุฒิพัฒน์วงศ์นิ่ม ปลัดอำเภอ รักษาราชการแทนนายอำเภอบางบาน มอบหมายนายแทนภพปราบนรงค์ ปลัดอำเภอบางบาน ฝ่ายความมั่นคง บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบางบาน สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน อำเภอบางบานที่เจ็ด และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบางบาน ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์ มาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในสถานประกอบกิจการก่อสร้าง ของนายศศิธรไพรวัน ตำบลพระขาว อำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยตรวจสอบข้อมูลแรงงานต่างด้าวจำนวน ยี่สิบสี่ ราย อันอาจเป็นกลุ่มเสี่ยงนำเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เข้ามาในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งจากการลงพื้นที่ไม่ปรากฏผู้ลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย และไม่ปรากฏพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นายแทนภพปราบนรงค์ ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง อำเภอบางบานกล่าวว่า ในวันนี้ได้นำเจ้าพนักงานสาธารณสุขเข้าทำการที่สถานประกอบกิจการก่อสร้างตำบลพระขาว อำเภอบางบาน เพื่อชี้แจงทำความเข้าใจกับนายจ้าง สถานประกอบการ เพื่อให้ลูกจ้างรู้จักวิธีการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งในกลุ่มแรงงานไทย แรงงานต่างด้าว ในสถานประกอบการรวมทั้งการออกประกาศห้ามเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวในทุกกรณี และจัดให้มีมาตรการเฝ้าระวัง และตรวจสอบคัดกรองโรค เช่น การให้สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เป็นต้น จากการตรวจสอบข้อมูลแรงงานต่างด้าว ของสถานประกอบกิจการก่อสร้างดังกล่าว พบแรงงานต่างด้าวสัญชาติลาว จำนวน ยี่สิบสี่ ราย มีใบอนุญาตทำงานอย่างถูกต้อง ไม่ปรากฏผู้ลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย และไม่ปรากฏพฤติกรรมสุ่มเสี่ยง การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
หอพักสุภพงษ์เพลสที่พักทำเลดีใจกลางเมืองอยุธยา ไกลแขวงการทาง อยู่ในซอยชุมชนโพธารามประมาณ ห้าสิบ เมตร เดินทางเข้าออกสะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อาทิ เฟอร์นิเจอร์ภายในห้อง เครื่องทำน้ำอุ่น พัดลม เครื่องปรับอากาศ เคเบิลทีวี เครื่องซักผ้า ตู้น้ำดื่ม ระบบรักษาความปลอดภัยแบบคีย์การ์ดและกล้องวงจรปิด พร้อมที่จอดรถยนต์และที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ หอพักสุภพงษ์เพลส สงบ สะอาด ปลอดภัย สนใจสำรองห้องพักได้ที่โทร ศูนย์ สาม ห้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า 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 แปด แปด ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สาม สอง แปด เก้า แปด และ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด แปด เก้า สาม แปด สาม
เออได้ชม เอ ที วี มาตลอด เอ ที วี ก็มีข่าวสารของคนอยุธยา มีคุยหลังข่าว มีอ่ากระจายเสียงอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ มีกีฬา มีการบันเทิงช่องต่างๆของต่างประเทศของ มีเยอะดีมากอ่ะแล้วติดมาตลอดเลยตั้งแต่นั่นของรายการคุณสมฤทธิ์ ก็ดีครับ คุยหลังข่าวใช้ได้เลย ชอบมากเลยครับ แล้วก็ พวกกีฬาพวกบันเทิง พวกหนังต่างประเทศ ก็ดีครับ มีสดไลฟ์เราดูประจำทุกวันครับ ขอบคุณมากครับ เอ ที วี ที่ให้บริการชาวอยุธยามาตลอด ครับรัก เอ ที วี ครับ
ระบบเก็บค่าผ่านทางแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow เป็นระบบจัดเก็บค่าผ่านทาง โดยนำระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาดำเนินการด้วยระบบ Video Tolling แบบ เอ ไอ ตรวจจับป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติ ซึ่งถูกพัฒนานำไปใช้ในหลายประเทศ และจะมีระบบแจ้งเตือนผู้ใช้บริการ ผ่านแอปพลิเคชันทางโทรศัพท์มือถือ จ่ายค่าผ่านทางได้ทั้งแบบรายครั้งและแบบรายเดือน วิธีการชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ชำระได้ทางตัดบัตรเครดิตหรือบัญชีธนาคาร Mobile Banking ในสมาร์ทโฟน จะนำไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสและจุดชำระอื่นๆได้ จะทดลองเริ่มดำเนินการบนทางหลวงพิเศษหมายเลข เก้า จากนั้นจะขยายผลไปใช้บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด
ครับวันนี้นะครับสิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำเพื่อหลีกเลี่ยงโควิด สิบเก้า ครับจากโรงพยาบาลกรุงเทพ ใช้หลังเปิดประตูแทนการจับนะครับ จับที่หูไม่จับที่หน้ากากนะครับ กินของสุกหลีกเลี่ยงกินดิบ ไอในหน้ากากอนามัยครับ ใช้ศอกแทนนิ้วในการกดลิฟต์ เลี่ยงการใช้ช้อนกลางและแยกอาหารกับคนอื่น หลีกเลี่ยงที่แออัดยืนให้ห่างกันสองเมตร และอย่าลืมท่องคาถาป้องกันโควิด สิบเก้า ล้างมือทั้งวันกินร้อนช้อนฉันห่างกันสองเมตรสาธุสาธุ